เช้านี้ก็ออกมาสวนแตงเริ่มแล้วเพื่อนเอ้ยแนมแต่ไกลเห็นใบแตงแล้วบาดนี้เขียวขึ้นแล้วพุ่นปึ๊บๆเลยพุ่นแนมไปพุ่นตอนเช้าๆมื้อนี้ก็ได้ สวยงามแล้ว เริ่มใหญ่เริ่มยังขึ้นไปเรื่อยแล้วเขียวดีแตงก็ได้ว่านี่ก็ฉีดยาให้เพิ่นโอ้ยเพิ่นคันเพิ่นได้ใหญ่ใหญ่ไวแห้งได้พิษพิษตาแห้งได้แต่ละมือแต่ละมือก็ได้ขึ้นวึบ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 เลยเขียวไปเบิดเลยบาดนี้ <coughs> ก็จะมาเปิดน้ำเพิ่นน้ำมื้อเช้านี้ก็ได้ เปิดน้ำเพิ่นอีกก็จักหน่อยนึงบ่เปิดหลายดอก เพราะว่าเพิ่นนี่บ่มักเปียกแห้ง <coughs> มักซุ่มๆกำลังพอดีฉีดยาให้เพิ่นเมื่อวานนี่คือสิสดชื่นอยู่ดอกบำรุงฉีดยาบำรุงน้ำฉีดยากันแมงกันหยังน้ำเมื่อวานนี่กำลังอันนี้ล่ะเออแถวพุ่นสวยงามอยู่ <coughs> เริ่มแล้วเริ่มลังอันก็เริ่มสิน้ำมันบ่เสมอ เกิดบ่ใหญ่บ่เสมอคืออันนี้กันปานใดแต่ว่าก็เกิดดีอยู่ก็ต้นมันก็ใสดีอยู่เขียวดีอยู่มันบ่บ่หยิกบ่งอนะก็ไข่อยู่สังเกตเบิ่ง <coughs> ยากันแมงแน่ฉีดยาเพียไฟแน่กันเพียกันหยังเออหลายอย่างอยู่ให้เพิ่นก็ได้บ่วาน <coughs> ส่งเช้าๆมื้อนี้ออกมาเบิ่งซุ่มแถวนึงก็ยังอันนี้อยู่เริ่มละแต่ว่าอยากซ่าแน่พี่น้องเอ้ยช่วงนี้ <coughs> มันบ่คือเอาเป็นน้ำฤดูมันธรรมดามันโอ้ยใหญ่กว่านี้แล้วธรรมดาแต่ว่าบักแตงโอ้บักแตงก็บ่หลังเลยล่ะก็บ่หลังบ่หยังแนมเบิ่งก็สดใสดีอยู่แต่ละต้นแต่ละเหงาก็ได้สดใสดีอยู่แต่ว่า <coughs> มันอยากซ่าแต่ว่าบำรุงเต็มที่อยู่ดอกปุ๋ยเปยอิหยังก็ใส่ให้เพิ่นอยู่เลยพวกอิหยังห้องพวกห้องพื้น <coughs> คันคือกูเชียกันเคยตำเคยปลูกห่วยวันบ่กี่มื้อแล้วมันสัตว์เลยเด้บักแตงนี่คันจะสัตว์นี่ก็นี่ก็กำลังเริ่มสัตว์แล้วนี่ <coughs> กำลังเริ่มแล้วนี่ไปเรื่อยๆล่ะช่วงนี้ก็ได้มื้อนี้ก็เข้ามาสวนมาส้มแต่ละมื้อแต่ละเว้นแต่ละวันมันก็พิษเก่าอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยแตงก็ได้ <coughs> ค่อยใหญ่ไปเรื่อยเป็นธรรมกาศหม้องใดก็คือกันล่ะเห็นเพื่อนๆก็ชาวสวนเฮาก็เว้าคือกันล่ะบ่แตกต่างกันดอกชาวสวนเฮาเฮ็ดสวนแตงก็สิฮู้ว่ามันเป็นจั่งใด คันเฮาเอาตั้งแต่น้อย บำรุงแต่น้อยได้ก็เออโอเค นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องเอ้ย โอเคอยู่ดอก ถือว่าบำรุงแต่น้อยได้อยู่ ก็สวยงามอยู่ดอกก็บ่ถือว่าขี้ร้ายเลย คนลูกคนแห่งบ่ขึ้นอยากบ่อยากหดขึ้นหดข้างพู้นแหล้ว <coughs> เบิ่งอีกจัก ก็ สิให้พี่น้องเขาเบิ่งไปคู่มือนั่นล่ะแต่ละมือแต่ละมือมันสิผิดเก่าอยู่เด้ ผิดเก่าไวแฮงแตงนี่บ่คืออันอื่น เพราะว่าอายุเพิ่นสั้นเด้บักแตงนี่ อายุเพิ่นบ่ยาวได้แตง <coughs> เพราะนั่นก็ฉีดยาให้เพิ่น บำรุงให้เพิ่น ถ้าเบิ่งซึ่ง <coughs> จักหน่อยก็ ขึ้นข้างแล้วอีกบ่โดนดอก เบิ่งไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะ <coughs> ราคาก็จักจั่งใดดอกพี่น้องเอ้ยคู่มือก็ได้ แตงก็ได้ก็บ่ฮู้ดอกราคา ก็แล้วแต่ตามตลาดคือว่าล่ะ อัปเดตให้เบิ่งพี่น้องเฮาแต่ละมื้อ ชมไปนำกัน แต่ละมื้อแต่ละมื้อก็ผิดเก่าอยู่ดอก แถวพุ่นก็ซัดล่ะลางอันก็สิเริ่ม เริ่มมาละเริ่มสิออกมือออกหยังล่ะอีกนี่ลางอันก็เริ่มสิจ่อล่ะ มันแนวมันบ่เสมอมัน หม้องงามก็งามซัดซัดขึ้นเลย <coughs> หม้องใดก็ได้ เขาสิปล่อยน้ำเพิ่นก่อนจักคราวก่อน ปล่อยน้ำให้เพิ่นอีกก่อนจักบ่โดนดอกปล่อย พอกลางเว็นมาเพราะมันได้ ซุ่มแหน่เมื่อวานก็ปล่อยอยู่ดอกน้ำก็ได้ แต่ก็บ่ได้ปล่อยเต็มที่นะเมื่อวาน ก็งามอยู่ เสมอดีอยู่พี่น้องเอ้ย แถวนั้นก็ยังมีหญ้าอยู่สิเอาอยู่ดอกหญ้านี่แถวๆมีแต่อยู่แถวๆนี่แหละหญ้าก็ได้ ม่วนพุ่นก็บ่มีดอกแถวพุ่นก็บ่มี เพราะว่าบ่ได้เอาผ้าคลุมนะ นี่มีอยู่หนึ่งสอง สามสี่คู่สี่ สี่แถวกันสั้นๆทั้งดอกนี่เพียงนี้ไปนี่ มันเอากับมือเดียวก็แล้ว อันได้ผ้าคลุมมันก็บ่ได้เอาหุ่นยากดีละการ การเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังก็สร้าง หดน้ำกันพี่น้องเอ้ยการเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังก็สร้าง ถ้าเฮา <coughs> บ่ใส่ผ้ายางมันก็ต้องได้ เอาหุ่นแหน่หม้องใดมีเฮาก็โลกไป นี่แหละระบบน้ำ <coughs> ตัวนี้ก็ปุ๋ย ตัวนั้นก็เอาน้ำเข้าโอ่ง ตัวนี้ก็น้ำปุ๋ยออกไปหาใด แล้วก็ปล่อยไปน้ำแปบเลยพุ่นเขาโพดเลย <coughs> เอาแบบง่าย ปล่อยน้ำให้เพิ่นก่อนจะข้าวก่อนมื้อนี้ นี่ ปล่อยเพิ่นบ่ได้ปล่อยดนดอกพี่น้องเอ้ยน้ำ ปล่อยจัก กาวานซุ่มๆพอซุ่มหนึ่งนี่ <coughs> นี่แล้วก็ไหลมาจังซี่ที่น้ำ <coughs> ไหลมาน้ำแป๊บนี่ล่ะ นี่ มาเข้ามาพี่ มาเข้าสายยางสายน้ำหยด น้ำมันก็ป๊อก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  ป๊อกป๊อกเมื่อวานเมื่อวานเมื่อก่อนใส่ปุ๋ยเพิ่น วานเมื่อก่อนใส่ปุ๋ยเพิ่น แนมไปจังซี่ก็ เริ่มแล้วนี่ก็เสมอดีอยู่เพียงกันจังซี่แล้วนี่ นี่ เสมอดีอยู่ ก็ ใครอยู่ ถือว่าโอเคโอเค นี่นี่ละแถวนี่ละหญ้ายังมีอยู่นี่ สองสามแถวนี่สองสามแถวนี่ มีแต่แถวนี่แหละหญ้าแต่ว่าม้วนพุ่นก็บ่มีดอกพุ่นบ่มีดอก พอได้ถอนออกมานำเรื่อยนะเหลือแค่นี้ล่ะ หมองหญ้าก็ได้ เอาน้ำใส่พอมันซุ่มๆเอายามแล้งหญ้า เอาข้าวเดียวเท่านั้นล่ะหญ้าก็ได้เพราะมันเฮาลกเอาแต่ในคู่มันออก ย่ำย่ำย่ำถือว่าพรวนดินให้มันนำ พรวนดินหม่องใดบ่อนเฮาก็หยอดปุ๋ยยูเรียไปนำ นี่ สวยงามเลยแถวนี้โอ้ยเกิดเสมอดี แถวนี้ก็ได้ เน่มเบิ่ง เริ่มชัดละ ไปเรื่อยๆละ <coughs> แต่ว่าเช้านี่ก็ออกมาเบิ่งออกมาเบิ่งคู่มือละเบิ่งไก่นำ ไก่กับเขามาเคลียร์ดีโพดโอ้ย ขนาดอ้อมไว้ยังจักมันเข้าหม่องใด สิหาหม่อง หม่องอ้อมใหม่อยู่ ก็ได้ เฮ็ดใหม่อยู่มันเข้ามาได้จังไดบุไก่ก็ได้ ว่าฉีดยาเมื่อวานนี่ ฉีดยาอะไรมันแรงน้ำเลยบ่อยาก ท่านมาอันพ่วนดินพ่วนหยังเพิ่นนะ ยามแลงพุ่นล่ะ อันสิอันนี้ก่อน จังสิมาพรวนดินมัน ขอบบุญขอบคุณ พี่น้องเขามากดไลค์กดแชร์เขามาติดตามเด้อครับเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆผมก็สิได้ขอจบไลฟ์แค่นี้ละครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ